ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่คือการแสดงเชิดสิงโตจากไอคอนสยามนะคะ春节快乐 Happy Chinese New Year 大吉大利身体健康สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันอลิซาเบธแซดเลอร์ลีลานุชัย รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ大家好，我是李丽莎，很荣幸作为今天的主持人วันนี้นะคะยินดีมากที่ได้มาร่วมงานนะคะที่ทางไอคอนสยามจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เราอยู่ที่ River Park ไอคอนสยามแห่งนี้ในงานไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะนะคะแล้วเชื่อว่าหลายบ้านนะคะที่อยู่กับเราในวันนี้ก็น่าจะมีการไหว้มาตั้งแต่ช่วงเช้าไปแล้วนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีการจัดเครื่องไหว้เทพเจ้า ช่วงสายนะคะเราก็ไหว้บรรพบุรุษ จนถึงช่วงกลางคืนนะคะ เช่นเดียวกันกับช่วงเวลานี้ที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เราจะไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะนะคะ เพื่อขอพรขอโชคขอลาภให้กิจการค้านั้นรุ่งเรืองเรามาฟังจากท่านนี้เลยค่ะ อาจารย์คฑาชินบัญชรพรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณที่สุดนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ
ที่ได้กรุณาสนับสนุนโดยสมาคมอุปรากรจีน
ค่ะดูชุดอาจารย์สิคะ
นำชุดที่ถูกต้องตามพิธี
อืม
มามอบให้
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าวันนี้เราจะมาร่วมขอพรองค์ไฉซิงนะฮะก็เลยจัดเต็มชุดให้เรานะฮะทีนี้องค์ไฉซิงเอี๊ยะเสด็จมาเราจะต้องหันหาทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้รับยุคเก้าเพราะเป็นการเปลี่ยนจากยุคแปดไปสู่ยุคเก้าไฉซิงเอี๊ยะเสด็จมาและที่นี่อันเป็นที่ที่เป็นมงคลหลายท่านถามว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมไอคอนสยามเราต้องเลือกที่ที่ฮวงจุ้ยมีพลังที่สุดคือฮวงจุ้ยท้องมังกรเก็บทรัพย์ฮะอันนี้ฮวงจุ้ยดีที่หนึ่ง
ค่ะ ดีมากค่ะ
สองทิศถูกต้องที่สุดและสามไหว้ให้ถูกที่ด้วยพิธีที่ถูกต้อง เวลาเราจะเชิญเทพเข้าบ้าน
ค่ะ
เราจะเชิญเทพสามองค์ด้วยกันองค์แรกคือไฉสิงเอี๊ยะปีนี้เสด็จทางทิศตะวันออกเฉียงใต้องค์ที่สองเราจะเชิญหี่สิงเอี๊ยะหรือฮี่สิงเอี๊ยะเทพแห่งความรื่นเริงยินดีเข้ามาสู่บ้านเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เสด็จทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือทางด้านนู้นนะฮะส่วนองค์ที่สามคือกุยสิงเอี๊ยะเทพแห่งยศศักดิ์หรือความมั่นคงเสด็จมาทางทิศนี้เลยนะฮะก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นชาวจีนโบราณนะครับโดยเฉพาะทางเมืองเถงไห่ซ่านโถแล้วก็มณฑลกวางโจวรวมไปถึงทั้งแผ่นดินจีนเวลาอัญเชิญเทพจะอัญเชิญสามองค์เพราะมีเงินอย่างเดียวแต่ไม่มีความสุขก็ไม่ได้
จริงค่ะ
สุขภาพไม่แข็งแรงก็ไม่ได้
ค่ะ
ลูกหลานหรือไม่มั่นคงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเชิญโชคลาภการเงินเชิญความสุขและเชิญสุขภาพที่แข็งแรงเข้าบ้านด้วยที่นี่จึงเป็นที่แรกของประเทศไทยที่เชิญทั้งสามองค์ในพิธีที่ถูกต้องและเวลาที่ถูกต้อง
เชิญคณะผู้บริหาร ห้า ท่านดังต่อไปนี้นะคะ ให้เกียรติเป็นผู้แทนของพวกเราทุกคนในการไหว้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ คุณสุพจน์ วงศ์จรัสวี ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ขอเชิญบริเวณพิธีด้านหน้าได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ดรเพ็ญพิสุทธิ์จินตะโสพลค่ะ คุณชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์และกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดค่ะ และขอเชิญผู้ที่ร่วมพิธีของเราบริเวณ River Park ไอคอนสยามทุกท่าน ยืนขึ้นได้เลยนะคะ เตรียมความพร้อมค่ะ ที่เราจะไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี้ยไปด้วยกันนะคะ So ladies and gentlemen, please rise. In just a few moments, we will pay respect to the God of wealth, God of fortune.
มองฟ้าครับ ทุกคนมองฟ้า ฟ้าสวยไหมครับ
สวยค่ะ
ทางขออนุญาตนะครับ ขอเรียนเชิญคณะที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เรียนเชิญนะครับ เชิญด้วยเลยครับ ทางด้านซ้ายสองท่าน ทางด้านขวาสองท่าน เพราะว่าเป็นตัวแทนในการไหว้หี่ซิงเอียะและกุยซิงเอียะนะครับ เพื่อพวกเรา อิงไปที่เฉินเต้เลี่ยงเหลียงคำนับครั้งที่หนึ่งต่อฟ้าดิน จีป้ายเสียงหิ้วกับเสียงซิงคำนับครั้งที่สองต่อทูบหอมและกำยานสัมป้ายเสียเนียงเพ่งเบียเทียนหาไทยเพงบาทสู้เฉียงนับครั้งที่สามต่อทวยเทพทั้งปวงคำนับทิศหนึ่งครั้ง ทุกท่านหันขวาคำนับทิศหนึ่งครั้ง หันขวาคำนับทิศหนึ่งครั้ง ทุกท่านหันขวาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาคำนับทิศหนึ่งครั้ง หันกลับมาด้านหน้าเวทีมองฟ้า ฟ้าต่อดิน ดินต่อน้ำ
ดินต่อน้ำ
ฟ้ารับรู้ ดินรับฟัง สวรรค์รับทราบ ฟ้าปกป้อง ดินคุ้มครอง ทวยเทพอำนวยพร
อำนวย
คำนับสามครั้ง เราพร้อมใจกันนะครับ อธิษฐานขอพรจากองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะทั้งห้าองค์นะครับ เป็นตัวแทนของธาตุน้ำไฉ่ซิงธาตุน้ำคือความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เหมือนท้องมังกรที่เราอยู่นะครับ ตัวแทนของไฉ่ซิงธาตุไม้ แทนด้วยกังละปังหา หมายความถึงการเจริญเติบโตรุ่งเรืองสีเขียวนะครับ ตัวแทนของไฉ่ซิงธาตุดิน หมายถึงความมั่นคงทรงพลัง สุขภาพที่แข็งแรง ตัวแทนไฉ่ซิงธาตุไฟ หมายความถึงความเจริญรุ่งเรือง และตัวแทนไฉ่ซิงธาตุทองหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย ครบถ้วนทั้งห้านะครับ เรามาอธิษฐานจิตพร้อมกันครับ โอมชัมพาลา จาเลนไน เยโซฮา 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 คำนับสามครั้ง เอ่ยชื่อนามสกุลด้วยนะครับ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลครับ เข็มชักสอนคาเรมจรเหงเต็กเคียงหวังตักสีหวังเต๋อเฉียนน้องจัมโบเอ ขออัญเชิญ
เชิญ
องค์ไฉสิงเอี้ยะ
องค์ชัยสิงห์
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
พระเจ้าแห่งโชคลาภ
ธาตุน้ำ ความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ธาตุไม้ ความก้าวหน้ารุ่งเรือง
ก้าวหน้ารุ่งเรือง
เทพเจ้าแห่งโชคลาภธาตุดิน ความมั่นคงทรงพลัง เทพเจ้าแห่งธาตุไฟ ความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสว
รุ่งเรืองสว่าง
เทพเจ้าโชคลาภแห่งธาตุทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย ได้โปรดเสด็จมารับของสังเวย ขอบารมี องค์ไฉสิงเอี้ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้งห้า ได้โปรดดลบันดาล ประทานพร ให้ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน สิบสอง เดือน สี่ฤดู
สี่ฤดู
หนึ่งปี
หนึ่งปี
และตลอดไปของข้าพเจ้า รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ราบรื่น ร่ำรวย ร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ พระเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลครับ ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
องค์กุยซิงเอี้ยะ เทพเจ้าแห่งยศศักดิ์ สุขภาพแข็งแรง มั่นคงทรงพลัง เสด็จเข้าสู่มณฑลพิธี บารมี องค์กุยซิงเอี้ยะ เทพเจ้าแห่งยศศักดิ์ ได้โปรดดลบันดาล ประทานความมั่นคง ทรงพลัง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ความก้าวหน้ารุ่งเรือง และยศถาบรรดาศักดิ์ ให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว คำนับสามครั้ง เรียบร้อยแล้วหันหน้าสู่มณฑลพิธีด้านหน้าเวทีที่มีองค์โง่ซิงนะครับ ใครมีกระเป๋าเงินเปิดกระเป๋าเงินออกมา เราจะสวดโอมชัมพาราจาเรนเยโซฮาเก้าครั้ง แทนโง่ซิงกุยซิงไฉซิงนะครับ
เป็น digital wallet อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับเปิด digital wallet เลย
หลายคนหยิบขึ้นมาแล้ว
โดยที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว
เป็นคิว อาร์ code เลยเหรอคะ
เปิดไทย คิว อาร์ Payment เลยนะฮะ
โอ้ให้ตังค์เข้าเลย
เป็นดิจิตอลเลย เพราะฉะนั้นเข้าแบบอย่างนี้เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องกังวลเข้าได้ตลอดเวลา เปิดไว้เลยนะฮะ แล้วนึกถึงภาพเงินที่เข้ากระเป๋า โอมชัมพารา
โอมชัมพา
จาเลนไน เยโซฮา
จาเลไน
โอมชัมพาราจาเลนไนเยโซฮา
เอโซฮา โอมชัมพา จาเล
โอมชัมพารา
เอโซฮา
จาเลนไน เยโซฮา โอมชัมพารา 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 จาเลนไน เยโซฮา บบกระเป๋าตังค์หรือว่า digital wallet เบาๆเบาๆนะฮะเบาๆอ่าเรียกทรัพย์เข้ามาเดี๋ยวกระเด็นนะฮะเดี๋ยวเงินออกนะฮะเก็บไว้อย่างนี้ เรียบร้อยแล้วคำนับสามครั้ง เสร็จพิธีแล้วเราก็สาม สอง หนึ่ง Happy New Year แบบจีนได้พูดว่าไง
春节快乐啊
อ่างั้นต้าจีต้าลี่ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจ
นี่ สินนี่หัวใจ
ซินเหนียไว้เล่อรับปีมังกรเลย และต้องเป็นมังกรธาตุไม้ด้วยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ น้ำมนต์ที่อาจารย์ประพรมอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำมนต์ที่อายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ จากวัดทิพยวารีนะคะ นี้พิธีไหว้ขอพรและโชคลาภจากเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี้ยในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทองก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมพิธี อันเป็นมงคลที่บริเวณ River Park Icon Siam แห่งนี้ คงต้องบอกคำว่า Happy New Year นะคะ 春节快乐 ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะคะ 身体健康 ขอให้ทุกท่านคิดอะไรสมหวังสมปรารถนานะคะ 万事如意 และที่สำคัญหลายคนมาเป็นครอบครัวขอให้เป็นปีที่ดี แคล้วคลาดปลอดภัยกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ 阖家平安นะคะ และสำหรับค่ำคืนนี้ ขออนุญาตไปรับน้ำมนต์จากอาจารย์คฑาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ